สวัสดีครับ คือเก่าครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหาทำกินออมสินพาแซ่บครับผม มามาพี่น้องมา วันนี้พ่อออมเลยเมนูครับผม ตำหมึกกรอบครับพี่น้อง ง่ายๆเลยพี่น้องเลยตำหมึกกรอบกับปลาทูแคบหมู มาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเบิ่งอุ้ยมันเป็นกินบ่พี่น้อง ตอนไปแดกกับนี้ มามาพี่น้องมาแซ่บๆกันพ่อออมครับ เลิกงานมาคำกินคำแล้วครับพี่น้องมันจะอาจจะเหลี่ยมตาแน่เด้อหน่อยเด้อ เหลี่ยมตาแน่หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยสะท้อนไฟ ชื่ออะไรล่ะชื่อนี่บ่ มามาพี่น้องมา หิวแล้ว ต้องมีที่ตอนงามครับผมมาเด้อพี่น้องทางอยู่ประเทศนอกประเทศไทยอะไร ชื่อหมองสุบอนนะครับ จะแซ่บกันพ่อน้องออมคำแรก อืม ปลาทูพี่น้อง อืมครับ อืมโอ้ลืมไปเบิ่งเนี่ยเจ้า เตรียมของ เรื่องก็ได้กัน น้ำกับพี่น้องเอ้ย ก็เข้าเต็มกล้องก็แล้ว อืมเบิ่ง อืมตอนแตกตอนนี้ไหม คุยใส่มัน แซ่บๆทำนี่เพื่อพี่เพื่อน้องครับ อืม อืม สดน้ำมือลง อืม โอ้หมึกกรอบมาตำนี่มาแซ่บพี่น้องเลย งำกรุบกรุบ อืม คำใหญ่พี่น้อง หิวข้าวพี่น้องเลย มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆอยู่หม่องสุบอนนะครับ ว่าที่บ่ทายดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แต่ว่าให้ ขึ้นฮอดครับ <laughs> คันบ่ทายก็เคยทายแล้วก็ทาย ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม อืมอืม หมึกกรอบ ลองมาดูพี่น้องเด้อ ครับ ไปบอกแม่ค้าว่าซื้อหมึกกรอบมา มาตำว่าเข้ากัน น้ำปลาร้าแดงมันตรง สดน้ำ <coughs> ใส่ประกอบความพี่น้องเลยน้ำแหล่เอ็ด โอ้สุดสุดยอดเลยพี่น้องนะ เข้ากันกับแคบหมูนะ เปลืองพอออมสดน้ำ น้ำนัวๆพี่น้องเอ้ยปลาร้าคนๆ อืม ถ้าเอามาลาบมันสิเป็นไดเนาะเนาะอยากลองเบิ่งถึง เดี๋ยวอีพีหน้าจะพ่อออม มีเวลาไปอีกพ่อออมสิลองเอามาลาบเบิ่งพี่น้องมันสิแซ่บบ่ หมึกกรอบแต่ว่าตำนี่ คักกันละแซ่บ อืมอืมหนังปึ๊ดๆ อืม กาดหินน่ะเข้ากันพี่น้อง อืม หินครับพี่น้อง ซ้ำกินแมงไฟน่ะ ประกาศประกาศหิน ปลูกเอง หินแบบสุดเลยอะซ้ำกินแมงไฟพี่น้องเลยซ้ำกินแมงกะแท้แหละ ออกดังหวนๆเลย น้ำลายแตกน้ำตาแตก อืม อืมสดน้ำเลยครับหมดเลย ไม่แซ่บเลย เดี๋ยว อี พี หน้าถ้าพ่ออ่อนมีเวลาพ่ออ่อนมีลาบครับ มีร้องลาบบึ้งเอ้ยหมึกกรอบเนี่ยที่เป็นได แบบไหม จังคือ ครับ ลองเด้อพี่น้องเด้อ เอาครับพี่น้องครับหลังจากที่พ่ออ่อนชิมแล้วหมึกกรอบตำหมึกกรอบน้ำปลาร้าข้นๆโอ้ แซ่บพี่น้องเด้อ อืมถึงปลาทูทั้งแคบหมู พ่อน้องออมก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องผู้ติดตามรับชมพ่อน้องออมเด้อพี่น้องเด้อ พ่อน้องออมกับมีอย่างดอกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไปมือๆสิละอาศัยพี่อาศัยน้องนะครับ ขอกำลังแรงใจจากพี่จากน้องครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาก็กดไลค์ถึงใจกดแชร์ครับผม พ่อน้องออมบ่มีหยัง ตอบแทนคุณพี่คุณน้องหรอกครับผมนอกจากว่า สวัสดีดีครับพี่น้องเออขอบคุณขอบคุณขอบคุณครับ สุดท้ายนี่พ่อน้องออมก็ให้ พ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามชมคลิปพ่อน้องออมคนของใหม่มาเก่า ก็ให้อยู่ดีมีแห้งทุกคนครับผมแล้วเราไปด้วยครับอย่าเจ็บอย่าจนครับผม อีกพี่หน้าเจอกันไหมครับ ร่ำรวยทุกคนครับผมสวัสดีครับ